อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูมาสเต๊าะตาปูนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เชื้อโควิดก็ยังคง ระบาดในบ้านเราอยู่นะคะ คุณครูก็ต้องขอความร่วมมือนักเรียนนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ต้องไปไหนนะ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปไหนนะคะ นักเรียนให้เราตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนแล้วก็ติดตามคลิปวิดีโอที่คุณครูนะคะ ส่งมาในไลน์กลุ่มของเรานะคะ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานของสัปดาห์นี้นะคะ
แบบฝึกหัดการเรียงลำดับจำนวนค่ะ ข้อที่หนึ่งเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากค่ะ ขั้นตอนแรกนักเรียนดูจำนวนก่อนค่ะ ว่ามีกี่หลักนะคะ ตัวแรกค่ะจำนวนแรกคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหลักค่ะจำนวนที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หลักค่ะ นะคะจำนวนที่มีห้าหลักมีค่ามากกว่าอยู่แล้วใช่ไหมคะจำนวนนี้มีมีค่ามากกว่านะคะทีนี้เราไปดูจำนวนที่มีสี่หลักค่ะ เราก็เปรียบเทียบทีละ หลักนะคะ เริ่มที่หลักพันค่ะ แปดพัน นะคะ ต่อไปหลักร้อยนะคะเป็นศูนย์ค่ะ ต่อไป หลักสิบค่ะแปดค่ะ ต่อไปสุดท้ายหลักหน่วยค่ะศูนย์กับเก้าค่ะเก้ามีค่ามากกว่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือจำนวนที่อยู่ตรงกลางนะคะ อ่านะคะอันดับที่หนึ่งนะคะ ก็คือ แปดพัน แปดสิบ ค่ะ ตามด้วย แปดพันแปดสิบเก้า นะคะและจำนวนที่มีห้าหลักค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน สามร้อยสี่สิบ ค่ะข้อสองเรียงลำดับจากมากไปน้อยค่ะ เราทราบแล้วว่าจำนวนที่มีค่ามากก็คือจำนวนที่มีหลักก็คือห้าหลักนะคะ ก็เขียนลงไปนะคะจำนวนที่มีค่ามากที่สุดเลยนะคะ สองหมื่นสามพันเก้า ตามด้วยหลักพันค่ะ เราก็ดูนะคะ ห้าพัน กับ แปดพัน ค่ะ แปดพัน ย่อมมีค่ามากกว่าใช่ไหมคะตามด้วยสุดท้าย ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ ข้อสามนะคะเติมตัวเลขแสดงจำนวนที่เป็นการเรียงลำดับจากน้อยไปมากค่ะนักเรียนคือใส่ตัวเลขอะไรก็ได้นะคะให้มันเรียงจากน้อยไปหามากค่ะเราอาจจะใส่เป็น เก้าพัน ก็ได้ใช่ไหมคะให้มันเรียงจากน้อยไปหามากค่ะข้อสี่ค่ะเติมตัวเลขแสดงจำนวนเป็นการเรียงลำดับจากมากไปน้อยค่ะคล้ายๆข้อที่สามนะคะ ให้เรียงจากมากไปน้อยนะคะ ใส่ตัวเลขอะไรก็ได้นะคะนักเรียนให้มันเรียงนะคะ เก้าพัน ได้ไหมคะ ได้ค่ะนักเรียนเยอะแยะเลยนะคะให้มันเรียงนั่นเองนะคะการเรียงลำดับจำนวนค่ะคล้ายๆข้อตะกี้นะคะเพียงแต่ว่าเราเพิ่มจำนวนนะคะจากสามจำนวนเป็นสี่จำนวนนะคะวิธีการทำนะคะนักเรียนก็ดูหลักก่อนค่ะ อ่าตอนนี้ห้าหลักนะคะ สี่หลักนะคะ แล้วนักเรียนก็ไปเปรียบเทียบว่า จำนวนที่มีหลักเท่ากัน นะคะสาม สามจำนวนตัวนี้ จำนวนไหนมีค่าน้อยที่สุดนะคะ สรุปก็คือจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดคือ แปดพันสองร้อยสิบ ค่ะ ตามด้วย เก้าพันสองร้อยสามสิบ ค่ะตามด้วย เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ ค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะ หนึ่งหมื่น ห้าสิบ ค่ะ ข้ออื่นๆก็เช่นกันค่ะนักเรียนนะคะข้อสองค่ะเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยค่ะ วิธีการก็เช่นกันค่ะนักเรียนคือดูจำนวนหลักค่ะ ห้าหลัก ห้าหลักสี่หลักสี่หลัก จำนวนที่มีห้าหลักเราก็ไปเปรียบเทียบนะคะจำนวนที่มีห้าหลักตัวที่มากนะคะจำนวนที่มากคือ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าสิบหก ค่ะ ตามด้วย หนึ่งหมื่น ค่ะ ต่อไปจำนวนที่มีสี่หลักก็มีอยู่สองจำนวนนะคะ จำนวนที่มีค่ามากก็คือ เก้าพันแปดสิบเจ็ด ค่ะ ตามด้วย เก้าพัน เก้า ค่ะไม่ยากมากใช่ไหมคะสำหรับแบบฝึกหัดของอาทิตย์นี้นะคะขอให้นักเรียนทำ ให้ได้ทุกคนนะคะทำถูกกันทุกคนนะคะเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้านะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ